สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทั้งช่องฮอดดี้ลำเพลิน Official ครับ
ทายผู้ชายไม่ติดหรอก
โอ้
จะเห็นบอกว่าอยู่ชายหาดเขายังบ่ติดเลยเขาทายบิกินี่
ย เบิ่งพี่น้องครับ แฟนคลับ
ติดแต่อีปีซื้อๆเข้าไปบ่ติด
มารุม ตึมเลยครับตึมเลย
พอค่ะ
พอพญาเงินล้านครับ
สามเดือน ค่ะแปดร้อย
พอพญาที่แบบ
ไม่ไม่รถไฟก็สะอาดสิไรตัว
เบิ่งเฮาบ่เฮาบ่อันเดี๋ยวเฮาเบิ่งใน
โดนไปเบิ่งแน่นั่น
พี่อังเปาเฮาเบิ่งในคลิปพี่อังเปา
ของ ของข่อยก็อีเดียวสองคนนี่
พอพญา เบิ่งในคลิปพี่อังเปานะ
เอาเอาบอออกไปเลย
เธอถ้าเอาบอออกปุ๊บหันนอนลางน่ะนอนดีบ่หันรถบ่แลนนอนดีอยู่แต่ถ้ารถแลนปุ๊บเจ้าก็สิฟงนี่ล่ะ
เอาฟูกใหญ่ๆใส่เหรอ
บ่เฮาต้องอันนี้ไปเฮ็ดอันไปเฮ็ดเป็นออกติออกเหล็กเตียงขึ้นอีกให้มันขอบล้อพอดีแล้ว
เดี๋ยว
อืม
แอร์เฮาก็สิเย็นใช่เฮา
ไปเฮ็ดอยู่โกสุมมีร้านหนึ่งอยู่เกมเฮ็ด
นี่ไอ้เข็มเราไปเฮ็ดอยู่สะอยู่สาคามนี่
อยู่โกสุม
เออ
เมื่อนั้นก็ไปนำเราอยู่
นั่นล่ะเราเฮ็ดสี่พัน
โอ้สั่งตื่นน้ำมูเนาะ
โอ้คือกล้าตื่นแต่ไปกินข้าว
บัดนี้ต้องขยันหลายกว่าเก่าเด้
โอ้ยตื่นก็ชวนไปกินข้าวรถนอสู
โอ้บ่ต้องห่วง
เต้นจะอยู่ไกลครัวแห้งเลย
เป็นตะจาม
อันนี้เดือนเท่าไหร่
นะ
ป้าดเป็นตาจับอยู่เบิดขึ้น
ยี่สิบสอง
เมื่อนั้นเตือนมาอีการใช่อยู่ไก่ร้านเขา
สองสองหกสี่สาม
สองหมื่นสอง
โอ้
โอ้ร้านเขามันเฮ็ดเบิดขึ้นเด้
สองหมื่นสาม
พวกเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเบิดขึ้นดอกครัวน่ะ
ดันบ่ค่อย
เพราะว่าคอยเอาหาปีได้
ป้า นิ้วตีนล่ะคือยาว
อืมข่อยหกปีข่อยเรียน
เท้านิ้วเท้ามันออกคลิปนี่ออกคลิปนี่ออกสื่อ
เอานิ้วเท้า
เออนิ้วเท้าซั่นตัว
ร้อยในนิ้วตีน
สิเป็นนิ้วตีนจังได๋ออกสื่อปะนี่
แม่บอกคูเปอร์
<laughs>
ก็เย็นเลยเย็นมาเป็นบางบาทไหม
แล้วก็ตัด
อ้าย มันเป็นจังซั่นตัวแอร์นี่
ไฟมันบ่พอ
บ่ไฟมันบ่พอ
เออไฟมันบ่พอ
บ่บ่ ฮอดสองร้อยยี่สิบบ่
ถ้าถ้าสมมติ
<laughs> ก็ยังมื้อนั้น
ถ้าสมมติว่าไฟพอดีนี่เย็นเย็นเบิดมือเลย
อืม
ไม่ตัด
มันต้องสองร้อยกว่าขึ้น
ไฟโรงเรียนจังซี้บ่ค่อยตัดแต่ไฟวัดตัดดี
อืม
ดี
สื่อเครื่องปั่นไฟเองโลด
ไปหน่อยนี่เด้เขาเจ้าเฮ็ดอันนี้เนาะ
เขาเอิ้นว่า
เครื่องซุมนี้
เขาเอิ้นว่าไฟไฟมันมันเฟสบ่เท่ากันบ่
แห้ง มันดังแห้งยามเอาไว้ในรถคิวซั่นคิวน้ำมันแม่น
นี่เย็นแล้ว ป้าแป๊ม ป้าแป๊ม เย็นแล้วเอามือ
แต่ซื้อที่แรกอ้ายก็ว่าสิซื้อล่ะที่แรกอะ
ปอมแปมมันเร่งเราเดี๋ยวนี้ปอมแปมมันเร่งเรารถตู้
ที่แรกก็ว่าสิซื้อ
โอ
ป้าแป๊มเดี๋ยวเด้อ
้ย แต่รถคันนั้นข้อยกับ
<coughs> ก็ได้แล้วรถตก
บ่มีสิทธิ์เด้
ฮะ
มีสิทธิ์ได้เด้เพราะว่านั่งใส่รถรถเก๋งวันนี้ขี่ไปขี่มาก็สิหาแนวคิดเด้บัดนี้
เออว่าแล้ว เอาสมมติว่าพี่อั่นพี่ได้ว่านี่จังน้อยก็อยากได้เด้บัดนี้
หาแนวคิด
โอ้ยเบิ่งสีพ่อแห้งแล้ว
บ่เห็นบอกกูอยู่พยาการนี่นี่รถ
อ้าย
ข่อยขี้ถี่คือหยังนี่
คันนี้
อ้ายพ่อเขาลงขายเดี๋ยวอ้ายส่งให้
ยุพยาการยุไอ้การข่อยว่าไปจะเอาอยู่การ
ตอนเป็นรถแคมป์เด้ มันมีห้องน้ำมันมีเตียงนอนมันมีตู้เสื้อผ้า
วางยาค่าเดียว
สิบ่ล้านหนึ่ง
แล้วข่อยเอาเบอร์เซลให้ไปคุยกันจะได้จองแล้วนะ
บ่มันเป็นรถตู้แคมป์
บ่
แม่น
เอ้ยลูกตู่แข็มงามเด้อเขาเฮ็ดเลย
แม่น เขาเปลี่ยนเจนใหม่ไหม
ที่ไปเที่ยว
หมายถึงแม่นเขาเปลี่ยนใหม่มันมีอันนี้พร้อมเด้มันมีอันนี้นี่นี่นี่คือยังไงเครื่องของไอ้ต้นพร้อมกันออกมาสิ
เอามันถึกจังได คือเลิศ
โอ้ยแต่ว่ามันสิเป็นดันเสียภาษีแพงแต่ว่า
มันบ่เสียแพงก็คือบ่ถามอันนี้เนาะ
เออ ก็มาถามบ่รู้นี่ไปหาเถียงเลาเฮ็ดหยัง
เออ ก็เลยอยากได้แต่ได้แม่มันคือพ่อเจ้าของ
บ่มันแล่นได้ไวบ่
เออมันก็แล่นได้ซ้ำรถตู้ปกติเลย
ก็แล่นเลยปกตินั่นแหละแค่เอาบอออกเฮ็ดเป็น
แต่ว่าเขาเขาแมนเขาจดเป็นตู้บรรทุก
คือเป็นหยังมืออื่น คือ
ซื้อบ่มืออื่นน่ะ
ไปแป๊บเสียเหรอ
เอาอย่างอ่ะ
เออดีใจด้วยนะป๋อมแปม
ปอมแปมจะออก
อัน
เ
รถตู้แล้ว
ขั้นนี้พันหนึ่งมันได้พ่อขอไอ้เครื่องหนึ่งก่อนเนาะพัน
ออ
โอ้ยแต่ค่ารถเก๋งได้หน่อยนึงค่าสองมือได้แล้วค่ารถเก๋ง
เออ
โอ้ยถ้ามันเป็นเครื่องมือนี่ก็คือบ่คือ
เอาไก่ยะจะเอามือที่มัน ไก่ยะจะเอามือที่ว่ามันบ่ดีตัวก็ไปเอาที่มันมือดีตัว
เออเป็นขึ้นมือนี่ดิ
มันนี่ตัวนอนประสันเนาะ
ถ้า YouTube เดือนหนึ่งส่งงวดได้สิบงวด
โอ้ย อืม
แม่
ดีใจน้ำเด้อหลาเด้อ
ปอมแปมเอาอะไรคอนเทนต์เอารถตู้แล้ว
เนาะออกแล้วเนาะ
ปอมแปมจองรถตู้แล้ว
เออ
โอ้ยรถตู้ค่ะไอ้ตู้นี่แม่
โอ้ย
ผมแปมจองรถตู้แล้วพี่เปาแนะนำเซลล์ให้เรียบร้อย
พอพอแม่แม่เขาเจ้าก็สีซอยดอกเขาเจ้าเห็นเฮา
ออกมามาเลยออกมาเรียนมาเริ่มเรียนออกออกไปคนเล็กหน่อยขึ้นรถไปขายตัว
เอาเบอร์เอาเบอร์เซลล์เลยบ่เอาเบอร์เซลล์เลยบ่ เอาเบอร์เซลล์เลยบ่
ออกมานอน
ออกออกมาคนเล็กหน่อยขึ้นรถไปขายตัวทำธุรกิจเลย
เออ เพราะว่ามัน
เล็กน้อยขึ้นรถเรื่อยล่ะขึ้นรถเรื่อย เอฟซี
มัน
พี่อุ้งอิงคืนคืนลูก
มันต่อยอดได้หลายเด้
ไม่ไม่ ไม่ไม่รถข่อยกับสะอาดคือเจ้าเหรอพยาการ
เออ
โดนโดนไปบ่แต่แนวเอามาใส่
เย็น
บ่แต่ว่า
เออสี สีขาวมันอย่างงามอ่ะเนาะ
แม่นสีขาวมันเป็นขาวมุกบ่ขาวมุกบ่อ้ายมันคือเป็นขาวธรรมดา
อันนี้มัน อันนี้มันกับโตเก่า มันคือว่าถ่ายอย่าง
ขาวมุกบ่
ตัวใหม่
เครื่องยูโรไฟ
ยูโรไฟ
เครื่องใหม่
อ๋อเหรอ
เครื่องใหม่
ยังไม่แล้ว
ยกเครื่องใหม่
เครื่องใหม่
นะ
ไปยังไงวะ
เป็นปีสองพันห้าไหมสองพันยี่สิบห้า
สองพันยี่สิบห้า
มันต่างกันกับอองข่อยยังไงบ้างเนี่ย
ต่างกันแค่ว่าไฟซื่อๆยูโรไฟซื่อ
โอ้โห
รุ่นใหม่ขึ้นมาว่าเจ้า
ก็คือก็คือเอาง่ายๆว่าภายนอกบอดีกับปกติ
คือเก่าเมื่อ
แม่น
อัปเดตแค่เครื่อง
แต่เครื่องเครื่อง
แม่น
ซื้อ
แม่น
เครื่องยนต์
อัปเดตแค่เครื่อง
ไอ้ไอ้รถรุ่นนี้มันมีรุ่นเดียวบ่
มีรุ่นเดียวมีหน้าเดียว
รถ บ่ บ่อันมีบ่มี
มีโตเดียว
ตัวร่องท็อปตัว
ไม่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 
บ่มีเลยติ
มีแค่ติดธรรมดากับออโต้
โอ้หมายถึงว่าเครื่องเสียงดังเขาอยากไปติดเขาก็ต้องไปติดเพิ่มเอา
เครื่องเสียงอยู่เนี่ยไม่มีเอาไงว่ารถ
ขอขออนุญาตนะครับ
อันอาเซียมา
ตู้อะ
เมืองนะ
อาเซียมาค่ะ
รถตู้รุ่นนี้ไม่ให้อะไรเรามาเลย
ผมเห็นรถพี่เข็มที่แรกเราก็บ่มี
มันไม่หยัง
เราไปติดเอาเองทั้งเบิดเลย
แต่มีเงินกระสือบ่ได้อยู่ จองหกเดือนจึงได
เตี้ยโอ
ของข่อยข้าวเดีย้ว ของข่อยว่าของข่อยว่า
อาเซียมา
นี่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 
จองปุ๊บได้ปั๊บ
มาแล้วครับอีกผู้หนึ่งครับ
ไปรับสิบสองนี่ครับ มาแล้วน้อง
ปื้อดีใจนะครับผม
ครับผม
อันนี้จองแล้วมัน
เรื่องหยังวะ
ไปรับสิบสอง
บีเอ็มครับตาจระเข้
จองรถตู้มันเนี่ย
บีบี
จะมารถตู้รถใหญ่ยังไงรถจักรยานเท่านี้เลย
เอาพอยี่พอยี่เข็มก็ว่าไอ้พอยี่กลางก็ว่า
เอียยี่ห้อเอียก่อน
เฮ้ยแล้วก็บอกโคบปากโคบลม
ยี่ห้อเอียก่อน
บอกบอกมาโหลดลูกพี่บอกบอกคนโหลด
บี เอ็มบี เอ็ม บี เอ็ม
เปิดเผยโหลดว่าเป็นหยังดอก
โอ้ ข่อยบอกเลยว่า
จะปิดบังอีหยัง
มัน
เออ
เดี๋ยว
จะปิดอีหยังก็จะบอกออก บี เอ็ม
บีเอ็มอุ้ย
มันต้องแซงมูเลยสีสีสีก็พอดีละพอดีพอดีเอาผ่านบ่
บอ
อืม
เอออุ้ย
ผมก็สี บี เอ็ม
ฮะ
ของข่อยอันนี้เด้
หมายถึงว่ารุ่นมันสูสีกัน
เอาผ่านครับไปแล้ว
ข่อย ข่อยจองไปแล้วเลขสัตว์พันหนึ่ง
ไปจำแล้ว
จำซะอีก
พูดอยู่โรงโรงจำนำหมดตอนนี้
เลขสัตว์คันละแปดล้าน
บ่บาปอีไม่ต้องจำนำหยัง
เลขสัตว์คันละแปดล้านคล้ายๆเอาผ่านละ
แมน
คันละแปดล้านจองแล้ว
ฮะ
นั่น
จองแล้ว
เล็กสัตว์
เลขสัตว์คันละแปดล้านเป็นรถ
จองเล็กมัน
จองเลย
จองมันนี่มันจองล้อมัน
นี่ระดับนี่ออกเอาผ่านมาปลูกอื้อเหรียญนี่สินี่
อีหยัง
อืม
ปลูกบัวให้มันขึ้นเหรียญนี่สินี่
ไอ้ซื้อต่อผมเลย
หกนาที
ฮะ
ซื้อต่อผม
ยี่สิบห้าคนเบิ่ง
โอเคครับรีวิว
อีหลี
หกนาทียี่สิบห้าคน
รถ เออพยาการใส่ก็สิคือก็คือรถ
ชั่วโมงหนึ่งพันกว่าไหม
นี่ยัง
ข่อยหั่นล่ะ
ชั่วโมงหนึ่งแปดร้อย
อันเดียวกันเลย
ชั่วโมงหนึ่งพันเจ็ด
วิว YouTube มันนี่ปกติพี่น้องฝากแชร์
เออไอ้ไฟมาละ
มันก็มาประมาณนั้น
ได้ด้วยค่ะ
เอาเหรอ
อีหลีบ่นี่
ไอ้เฟียวแว่นซัก
ต
ก็ว่าอยู่
ตายแล้วมันมี
ายซื่อ
สองพันสองพันอยู่หันแหละ
ยัง
อยู่อยู่
เนี่ยชั่วโมงหนึ่งพันเจ็ด
นี่ยังวะ
คิดว่าโหลดบรรยากาศใช่แล้วคิดว่ามือ
มันเป็นยังวะ
ๆมื้อนี่บ่
เออ
แต่ว่าข่อยคือเป็นซุมื้อแต่ว่า
เอ้าชิบหายแล้ว
ข่อยเป็น
เมื่อนี่พันเจ็ดกับพันแปด
วิวไอ้เป็นจังซี่ซุมื้ออีหลี
นี่นักสุดแล้ว มันนี่นักสุดแล้วยังวะ
มันมาเป็นบางแรง
อันรถตู้
ช่วงบ่าย
บอมันเป็นแต่ตอนบ่ายแล้ว
รถตู้เขาจะเอา
เออเขาก็ว่าเขาทายตอนบ่ายมีสองพันสอง
เอ อ
บอกคนบ่ค่อยเบิ่งมื้อนี่
พันอยู่หันไหม มันไปเบิ่งหยัง
บ่เกี่ยว
บอแม่นมันลงเปล่ามัน
เป็นบ่เบิ่งก็
อ๋อ
ผิดกัน
หาพัน
เลขออกบ่
เขาไปเบิ่งคลิปอุ้งอิง
อ๋อ
เสียนุ่น
อ๋อ
แม่นละ
เงินเดียว
เมื่อเดียว
นี่การน้ำรถเลขแล้วนี่เลขรถเจ้า
บ่ เบิ่งเสียรถแล้วบ่
ป้า
เงินเดียวนะ
อือแสดงว่า
มื้อนี้มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น
อือ
ไปกรุงเทพไปนำกันบ่เฮา
มันมีดอกคอมเมนต์ซีคอมเมนต์อะไรหา
เล่กรุงเทพรอบหน้าไปนำกันบ่
มันอาจจะเป็นเป็นปรากฏการณ์ลานินยาอย่างจักอย่างนี่แหละ
แม่น
เอาคือรถตู้ไหม
ซุมโตเอารถจอดไว้โดมบ่เป็นแค่รอบไปกรุงเทพอย่างนี้เนาะเออ
นำกันบ่ ก็ คอยป้อมแปมเจ้าก็นั่งหน้ากับยายเลิศ
เออ เออ นั่น
เออ
วางแผนแล้ววางแผนแล้ว
เตะกันนั่งหลัง
แล้วก็หารกันแม่หารกันมันบ่เบิดหลายเด้
นอนคนละบ่ละบ่ละบ่ บ่บ่ได้บ่ให้หารบ่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำมัน
เออ
ไปเป็นหมู่
เออ
บ่เพราะว่ามันสิปิดวงแล้วนะไปแบบอยากรอแสงก็รอจริงๆไหมมันต้องแยกกันอย่างนี้ไหมถ้ามันอ่ะไปตีน้อยกับไปน้ำกัน
อืม ผม
พอมันสิมี
ผมจ้าง
ไปนั่งกินตีหน่อยไปไปน้ำ
ผมจ้างคนขับรถแล้วได้อ้ายนี่สิมาทำงานมื้อมื้อนี้มาฮอดมาแลงเลยล่ะ
คือบ่จ้างปิดวงพุ่น
เออ
บ่บ่เพิ่นฮักกันสิว่างแม่น
ผู้ใดล่ะ
เพิ่นฮักกันสิว่าง
ผู้ใด
พี่สน
อีหลีบ่นี่
<laughs> อีหลีผมรีตนเล่าแม่
เล่าไปใส่ เอาเล่าไปใส่
เอาก่อน
เอาเพิ่นอัน
อุ้ยเราสุดยอดเลย
เพิ่นเอาดูแลรถดีผมเด้
บอกเลยว่า สุดยอดสุดยอดดูแลรถ
อืม
สะอาดพอ
สุดยอด
แล้ว
แม่น
รู้หมดรู้หมด
สะอาด
<laughs> เพราะว่าอัน
สิบห้าบาทบ่
อันนี้ก็
สิบห้าบาท
เพราะว่า
ที่ไหนมา
แมนครับแมนครับ
สิบห้าบาท
เพราะว่าจ้างอันเราซ้ำซ่าบอดเอิ้นเรากลับขึ้นไหม
เออดิตัวแล้ว
ครับ
บ่กลับดอก
ก็เลย
เราก็จะไปมุ่งสองอยู่
ว่าแม่นแล้วพอกันใช่เออ
เออเราสิมามาแลงกันแหละส่งกำลังปักหมุดให้เรา
เราแบบว่าเราขับปุ๊บหอด
ส่วนลูกพี่
โอ้ยตบมือเนี่ยยี่สิบนาทีพันสองพอได้อยู่
หมองเลยนอนเลยตื่นทีเดียว
ส่วนลูกพี่ไปนำมือใดก็บ่ไปคือมีแต่ติดตะนัดตะนัดอยู่หั่นเนาะ
ก็แป๊บนอนนี่ก็ได้ห้านอนนี่เอาไปละ
เอาบาบหลานฮะ
อ้าวพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ